ขึ้นณ หอประชุมศรีเกียรติพัฒน์ทางบ้านได้รับทราบว่าโครงการกำลังจะเริ่มขึ้น
ประเทศไทยทั้งประเทศก็จะมีระบบการแพทย์ฉุกเฉินที่เข้มแข็ง จะทำให้ทุกคนเข้าถึง การแพทย์ฉุกเฉินของประเทศ อย่างมีคุณภาพ และมีความเท่าเทียมกัน นี่คือสาระสำคัญที่เราได้มีกฎหมายพระราชบัญญัติการแพทย์ฉุกเฉินปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ซึ่งก่อนหน้านั้นเราจะเห็นได้ว่าพวกเราทำเรื่องการแพทย์ฉุกเฉินเนี่ยด้วยจิตอาสาล้วนๆเราไม่มีกลไกรัฐมารับรอง มาคุ้มครองมาให้การสนับสนุน แต่หลังจากที่เราพัฒนาจากจิตอาสาขึ้นมาระดับหนึ่งและทุกคนเห็นพ้องต้องกันว่าบัดนี้ประเทศไทยสมควรจะได้มีกฎหมายขึ้นมารองรับเรื่องการแพทย์ฉุกเฉินของประเทศ นั่นแหละครับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เราจึงมีกฎหมายพระราชบัญญัติการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติ ประกาศใช้อย่างเป็นทางการและเราใช้เวลา เจ็ดแปด ปีที่ผ่านมาพัฒนาการแพทย์ฉุกเฉินสาระสำคัญอย่างหนึ่งก็คือว่าทำอย่างไรให้ ประชาชนทั้งประเทศเนี่ยเข้าถึงการแพทย์ฉุกเฉินของประเทศได้อย่างทั่วถึง และมีมาตรฐานเดียวกัน อันนี้เป็นหัวใจ เพราะฉะนั้นผมคิดว่า สถาบันการแพทย์ฉุกเฉินเองเนี่ยมีบทบาทในเรื่องการพัฒนาระบบ พวกเรา ในฐานะที่เป็นองค์กรปฏิบัติ เราก็จะต้อง เรียนรู้ เราก็จะต้องสร้างสมประสบการณ์ ถ้าพูดภาษาช่าง เขาบอกว่าเราเป็นคนอยู่หน้างาน เราอยู่หน้างานเราย่อมเห็นว่าในพื้นที่จริงเนี่ยมันมีปัญหาอะไร การที่เราอยู่ในพื้นที่จริงแล้วเราเห็นหน้างานอยู่เนืองนิดเราก็สามารถเอาประสบการณ์ที่เราเห็นนั้นมาพัฒนามาแก้ไขปัญหาการแพทย์ฉุกเฉิน
นครินทร์ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์ประสิทธิ์วุฒิสุทธิเมธาวี
ยินดีมากครับที่จะให้ความร่วมมือกับ ทางอบจ.
ทีมงานเวชศาสตร์ฉุกเฉินจากโรงพยาบาลหาดใหญ่คนนะครับรับรู้รับรองและ ร่วมกันขอเสียงปรบมือให้กับภาพบนเวทีครับเพื่อเป็นการตอบรับและก็ยืนยันว่าภาพที่ปรากฏนั้นเรารับทราบนะฮะก็จะเห็นภาพชัดเจนครับ นะครับ คงไม่นานนะฮะขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติร่วมบันทึกภาพบนเวทีครับ นี่ก็เป็นภาพเมื่อเห็นพลังเห็นเนื้อหาเห็นข้อความนะครับ การประชาสัมพันธ์ผ่านสื่อออกไปนั้น จะตอกย้ำ นะครับ ความรู้สึกของพี่น้องประชาชนว่าความมั่นใจ ภาควิชาเวชศาสตร์ฉุกเฉินของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ครับขอบพระคุณในเสียงปรบมือครับเราชื่นชมและก็ยินดีนะฮะ ต่อไปบาลหาดใหญ่ ขอบพระคุณคุณหมอเป็นอย่างสูงการอภัยฮะ วิทยาลัยการสาธารณสุข สิรินธรจังหวัดยะลานะฮะ ท่านไม่ต้องห่วงนะครับเวลาภาพนั้นสำคัญเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าท่านมองเห็นแล้วว่าภาพดูแล้วนะครับน่าจะปรับนี่นู่นนั่นท่านก็ เดี๋ยวเราใช้อันเดิมก็แล้วกันนะฮะจะได้ไม่ต้องยกไปยกมานะฮะนะครับสะดวกกว่านะครับ นะฮะต่อไปมอบให้กับมูลนิธิ ธงเสียเส้นตึงมากี่คนเชิญเลยนะครับนะฮะ ตัวแทนจากมูลนิธิธงเสียเสี่ยงตึงครับ ต้องขอบนะครับ เอาละครับขอบพระคุณครับต่อไปขอลูกช้างไม้ขมเสี่ยงตึงนะครับเข้าไปอีกทีหนึ่งนะฮะเชิญครับไปถ่ายรูปร่วมกันเลยครับเชิญครับเชิญครับภาพแบบนี้มันต้องกดไลค์ครับไม่กดไลค์ไม่ที่อยู่ในเวทีแห่งนี้ครับแล้วก็เรียนเชิญท่านได้พักเบรกสักครู่หนึ่งนะครับน้ำชากาแฟของว่างพร้อมอยู่นะครับ